รองครับตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมภาพรวมณขณะนี้เนี่ยน้ำเริ่มลดลงแล้วแต่ว่ายังท่วมอยู่หรือเปล่าฮะ
น้ำลดลงแล้วครับ ระดับน้ำที่สะพานนวรัตน์นะครับตอนนี้ลงมาเหลือ3เมตร60
ครับ
3เมตร 60เซน
อ๋อ ครับ
ครับระดับวิกฤตคือ
ครับ
370และเรายังมีคันเสริมเข้าไปอีก50เซน
ครับ
นะครับจะอยู่ที่4เมตร20ดังนั้นระดับน้ำตรงนี้ก็ลดลงไปต่ำกว่าค่าวิกฤต10เซนติเมตรแล้วครับ
ครับผมระดับน้ำตอนนี้ต่ำกว่าค่าวิกฤตแล้วแต่ว่าสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่เขตเศรษฐกิจก็ดีหรือว่ารอบๆแม่น้ำปิงตอนนี้เป็นยังไงฮะ
ถ้าเป็นในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ตอนนี้มวลน้ำก็จะไหลกลับลงแม่น้ำปิง
ครับ
นะครับแล้วก็อยู่ในช่วงฟื้นฟูแล้วครับ ในเขตเมืองหลายพื้นที่ก็น้ำลดแล้วแต่มวลน้ำที่ล้นจากขอบตลิ่งแล้วข้ามถนนวงแหวนรอบ2รอบ3เขาจะไหลไป
ครับ
บริเวณพื้นที่ลุ่มต่ำที่อำเภอสารภี
ครับ
นะตอนนี้สถานการณ์ของสารภีก็จะคล้ายคลึงกับในเขตเทศบาลนครเมื่อวานนี้หรือเมื่อ2 วันที่แล้วนะครับ
ครับครับครับ
ทางทีมกู้ภัยทีมช่วยเหลือกู้ชีพต่างๆ ก็เราก็โยกกำลังให้ไปอยู่ทางโซนนั้น ตอนนี้ในตำบลอำเภอสารภีซึ่งมีทั้งหมด12ตำบลเนี่ย จะได้รับผลกระทบไป10ตำบล มีเพียง
อ๋อ
2ตำบลเท่านั้นที่อาจจะโดนบ้างเล็กน้อยแต่ว่ามวลน้ำทั้งหมดก็กำลังทยอยลงไปในลำน้ำปิงห่าง
ครับ
ลำน้ำกวงซึ่งเป็นลำน้ำสาขาของแม่น้ำปิง มันจะผ่านเทศบาลตำบลอุโมงค์นะครับที่จังหวัดแพร่
ครับ
ที่จังหวัดลำพูน
ครับครับ
นะครับจังหวัดลำพูนแล้วก็จะอ้อมกลับมา
ครับ
เข้าแม่น้ำปิงที่อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่เรา
ครับครับ
ลักษณะของน้ำของการเคลื่อนตัวของน้ำก็จะเป็นลักษณะนี้ครับตอนนี้ที่หนักก็จะเป็นอำเภอสารภีครับ
อ๋อ ครับณขณะนี้ที่สารภีเนี่ยยังไหวไหมครับกับการรับมือฮะ
ระดับน้ำก็ลดลงแล้วก็ประกอบกับประชาชนที่อำเภอสารภีเนี่ยเขามีประสบการณ์เมื่อ2 สัปดาห์ที่แล้วครับ
เพิ่งจะเจอนะฮะ
คือใช่ครับเพราะว่าสถานการณ์อุทกภัยเนี่ย
ครับ
เมื่อวันที่ 22 เราก็โดนต่อเนื่องมาตั้งแต่ 22 จนกระทั่งถึง 30 กันยายน
ครับ
นะครับก็เพิ่งรีดน้ำออกในลักษณะเดียวกันกับเรื่องนี้กับตอนนี้เลยคือเหมือนหนัง กลอม คือรีวายกลับ ก็คือเหตุการณ์มันจะคล้ายกับเมื่อ2
อ๋อ
สัปดาห์ที่แล้ว
ครับครับ
แต่ว่า เมื่อช่วงนั้นน่ะช่วง30 กันยายนเนี่ยน้ำเนี่ยจะไปกองอยู่ที่ตำบล3ตำบลสุดท้ายแล้ว
ครับ
นะ3ตำบลสุดท้ายใกล้จะออกหมดแล้วนะครับ แล้วก็พอมาวันที่2
อืม
ตุลาก็ฝนมาอีกมันก็เหมือนกับ รอบที่2แล้ว
ครับ
เขาก็จะหนึ่งคือเริ่มชิน
อืม
แต่ว่าสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปก็คือน้ำมันจะมากกว่าครั้งที่แล้ว
อ๋อถ้า
แล้วก็ครับมากมากคือมันแรงกว่ามากกว่า
ครับครับถามรองผู้ว่าแบบนี้ครับว่าเอ๊ะก่อนหน้านี้เนี่ยดูเหมือนว่าเชียงใหม่จะรับมือกับสถานการณ์น้ำท่วมได้ดีพอสมควรแต่ว่ารอบนี้เกิดอะไรขึ้นฮะเป็นเพราะปริมาณฝนที่มากมายมหาศาลจริงๆหรือว่ามันเป็นที่การบริหารจัดการครับรองครับ
ปริมาณฝนที่มากมากมากจริงๆครับ
ครับ
เราต้องยอมรับว่า
อืม
climate change หรือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศเนี่ยที่มีคนเตือนไว้เรื่องลานินญาอะไรเงี้ยมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียง
ครับ
คือลักษณะฝนเนี่ยจะเป็นลักษณะที่ตกแบบไม่ค่อยเคลื่อนตัว
อืม ครับ
คือจะตกแล้วก็ตกแช่ครับตกแช่ก็ไม่ถึงกับเรนบอมแต่ว่า
ตกแช่ ครับ อืม
มันแช่ คือตอนก่อนเราเข้านอนอย่างเงี้ยฝนตกพอตื่นเช้ามามันจะตกอยู่เลย
อืม
มันก็จะเป็นลักษณะเหมือน100มิลลิเมตรหรือ200มิลลิเมตรเราเจอมาแล้ว
ครับครับ
แล้วมันไปตกในโซนที่มันเป็นเขาเรียกว่า watershed หรือร่องน้ำที่มันจะเข้ามาที่พื้นที่เศรษฐกิจ
ครับ
นะครับคืออำเภอเชียงดาว อำเภอ ที
อืม่
จะน้ำมันจะเข้ามาที่เมืองเชียงใหม่
ครับ
ก็คือว่ามันเป็นพื้นที่ที่เราโดนกระทบ ดังนั้นสถานการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยเราถามว่าเรารู้ล่วงหน้าไหมเราก็รู้ล่วงหน้า
ครับ
เพราะว่าเชียงใหม่ก็มีระบบชลประทานที่ค่อนข้างจะดี
อืม
นะครับแล้วก็มันมีเซ็นเซอร์วัดที่สถานีวัดต่างๆนะฮะอย่างที่เชียงดาวเนี่ยถ้าน้ำจะเข้าเชียงใหม่เนี่ยมันจะมีสถานีวัดที่
ครับ
P20
ครับ
ซึ่งการเดินทางของมวลน้ำเนี่ยมันใช้เวลาถึง30กว่าชั่วโมง
อื
นะครับ
ม
ซึ่งเราก็จะรู้แล้วว่าสถานการณ์เนี่ยมันจะเป็นอย่างไร
ครับครับ
นะครับ
ครับ
และที่ถ้าใกล้ขึ้นมาอีกก็ตรงสันทรายจะมีสถานีที่ P67
ฮะ
ตัวนี้เนี่ยถ้าเรารู้มวลน้ำเนี่ยเราก็จะรู้ว่าเขาจะเดินทางมาถึงเมืองเชียงใหม่อีก 6-7 ชั่วโมง
อื
ซึ่งก็จะทำให้เราเนี่ยมีการวางแผนและแจ้งเตือนล่วงหน้าให้กับประชาชนในพื้นที่
ม ครับเพราะ
นะหนึ่งคือเราต้องย้ายผู้ป่วยกลุ่มเปราะบาง
ครับครับ
ยานพาหนะในพื้นที่เขาจะมีเหมือนกับ flood map
ครับ
หรือพื้นที่น้ำท่วมซึ่งทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ทำการศึกษาวิจัยไว้ น้ำก็จะมีโซน1 2 3 4 5 6 7รอบนี้เนี่ย
ครับ
เราประกาศยันโซน7เลย
อืม
เพราะว่าเราเห็นมวลน้ำแล้วว่า
มันเยอะจริงๆ
ไม่ มันเยอะจริงๆครับแล้วก็เป็นอย่างนั้นตามที่ทางผู้เชี่ยวชาญต่างๆแล้วก็ทางชลประทานอาจารย์มหาลัยต่างๆเขาคาดการณ์
ครับ
นะครับระดับครับ
รองครับถ้า ครับขออนุญาตนะครับรองครับถ้าเกิดว่าให้ถอดบทเรียนกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในครั้งนี้เนี่ย
ท่าน
มีนักวิชาการบางส่วนเนี่ยเขาบอกว่าเขารู้สึกโกรธกับการรับมือน้ำท่วมของทางเชียงใหม่มองว่าเอ๊ะมันอาจจะไม่เต็มประสิทธิภาพหรือเปล่าหรือว่ามันมีปัญหาตรงไหนการจัดการการประกาศแจ้งเตือนใดๆเนี่ยรองมีอะไรอยากจะสื่อสารกับพี่น้องประชาชนหน่อยไหมฮะ
ครับก็ขออนุญาตกลับเรียนว่าเราก็ทำเต็มความสามารถแล้วนะครับคือการแจ้งเตือนเป็นไปตามขั้นตอน
ครับ ครับ
หนึ่งคือเรื่องของสาธารณภัยเรื่องอุทกภัยเนี่ยเราก็จะดูจากฝน
อืม
คือและพื้นที่ที่คือน้ำที่จะเข้าเมืองเชียงใหม่เนี่ยมันก็จะมาจากเชียงดาวแม่แตงพร้าวสะเมิง แม่ริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ครับ
สันทรายซึ่งมันจะเป็นแนวที่เข้ามาที่เมืองเชียงใหม่ คือถ้าพร้าวเนี่ยไม่กลัวเพราะว่าเรามีเขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชน
ครับ
ที่จะกั้นน้ำและอุ้มน้ำเก็บไปได้ถึง270ล้านลูกบาศก์เมตร
อืม
อันนี้เนี่ยคือเราก็จะเบรกน้ำได้
ครับ
แต่ถ้าน้ำมาที่เชียงดาวแม่แตงแม่แตงก็จะมีเขาเรียกว่าประตูผันน้ำ
ครับ
ให้เขาเลี้ยวออกไปทางขวา แล้วก็ผ่านมาทางมช.เนี่ยฮะทางมหาลัย จะมีคลองส่งน้ำขนาดใหญ่อยู่ อันนี้ก็เรียกว่าผันน้ำออกไปไม่ให้พุ่งเข้าเมืองโดยตรงให้แยกออกไป
ครับ อืม
ประกอบกับเซ็นเซอร์ในแม่น้ำปิงเนี่ยเวลาจะไหลมาเนี่ยมันจะมีตัววัดอยู่
ครับ
เราก็จะคาดการณ์ปริมาณฝนได้ คือถ้าถามว่าคือค่อนข้างมีระบบไหมมีแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราต้องเรียนรู้ใหม่ก็คือว่าฝนเนี่ยไม่ได้มาแบบเล็กน้อยเหมือนแบบปัจจุบันแบบอดีตแล้ว
อ๋อ ครับ อ๋อมันหนักจริงๆ
สอง ครับผมสองก็คือว่า
อืม
ดินโคลนเวลามาเนี่ยมันมากับดินโคลนแล้วก็การคำนวณ
อืมอืม
ใต้น้ำเนี่ย คือดินโคลนที่มันทำให้ปริมาตรในการ คำนวณเรื่องน้ำที่จะวิ่งอะไรเงี้ยมันแตกมันผิดเพี้ยนไป
ครับครับครับ
อันนี้ก็ต้องมีการสำรวจ
อืม
เรื่องดินตะกอนในแม่น้ำกันอีกครั้งหนึ่งเพื่อที่จะวาง scenario อะไรกันใหม่
ครับ
นะครับ
อืมอืมอืมอ่ะสุดท้ายครับรองครับคือณวันนี้เนี่ยพื้นที่เขตเศรษฐกิจของชาวเชียงใหม่ดูเหมือนว่าจะเริ่มดีขึ้นแต่ว่า
ครับผม
ผลกระทบที่ตามมาแน่นอนนะฮะว่าชาวบ้านหลายคนเนี่ยก็สิ้นเนื้อประดาตัวก็มีทรัพย์สินสูญหายเสียหายก็เยอะนะฮะรัฐบาลเนี่ยบอกว่าจะให้ 9,000 บาทต่อหลังคาเรือนทางจังหวัดเองได้มีการพูดถึงการเยียวยาตรงนี้แล้วหรือยังฮะ
เรามีการประชุมแล้วก็สั่งการไปแล้วนะครับ
ครับ
แต่ว่าสถานการณ์ตอนนี้เราต้องยอมรับว่าเราก็เรื่องของการเร่งของการช่วยเหลือ ผู้ได้รับผลกระทบ คือป้องกันช่วยเหลือฟื้นฟู
ครับ
ส่วนเรื่องการเก็บข้อมูลในการที่จะเยียวยาเนี่ยไม่ต้องห่วงครับ
ครับ
จังหวัดเชียงใหม่อย่างกรณีของสถานการณ์อุทกภัยรอบนี้เนี่ยที่แม่อายฝางเนี่ย เชียงใหม่เราจ่ายเป็นจังหวัดแรกครับ
อืม
ตามมติคณะรัฐมนตรี 5,000 บาทเนี่ย
ครับ
เราจ่ายไป3ล้านกว่าบาท
ครับ
นะครับ617ครัวเรือนมั้งเราท่านผู้ว่าสั่งว่าไม่มีวันหยุด
ครับ
นะครับเพราะว่าความเดือดร้อนของประชาชนไม่มีวันหยุด
อืม
ถ้า อำเภอรวบรวมสำรวจเสร็จ เสนอที่กชพอเสร็จเห็นชอบมาที่กชพอจังหวัดเนี่ย
ครับ
สั่งให้คณะกรรมการเนี่ยประชุมทันทีไม่ต้องรอครบทุกอำเภออำเภอไหนมาพร้อมเราประชุมเลย
อ๋อครับครับ
เราแล้วก็เป็นอำเภอแรกที่เรา ตามมติคณะรัฐมนตรี 5,000 7,000 9,000 เนี่ยเราให้ไปแล้ว
อา
แล้วก็วงเงินที่ท่านคณะรัฐมนตรีให้เรามา100 ล้านเนี่ยท่านผู้ว่าเนี่ยให้นายอำเภอประมาณการ
ครับ
นะครับว่าท่านเสียหายเท่าไหร่
ครับ
นะครับ40 กว่าล้านแรกเนี่ยเราก็ตัดวงเงินให้อำเภอแม่อาย อันนี้คืออุทกภัยรอบแรกนะครับ
ครับ
ที่มันจะเป็นช่วงเดียวกันกับเชียงรายโดนเนี่ยของเชียงใหม่เราตัดวงเงินไปให้เลย
อืม อ๋อ
แล้วก็มอบอำนาจให้นายอำเภอกับผู้บริหารท้องถิ่นรับผิดชอบไป
ครับครับ
นะครับเพราะว่าเราเป็นการ delegation
อืมอืม
นะครับกระจายอำนาจให้ท่านไปตัดสินใจเลยแต่ว่าท่านต้องรับผิดชอบด้วยนะ
ครับครับ
ถ้าท่านทุจริตหรือถ้าท่านทำไม่นั้นท่านก็ต้องโดนตั้งกรรมการสอบแล้วก็ว่ากันไปตามขั้นตอนแต่ว่าระบบการบริหารเนี่ยให้คล่องตัวให้รวดเร็ว
อืม ครับครับ อืม
นะส่วนพื้นที่ที่โดนหลังเนี่ยเรายอมรับว่ามันโดนมาตั้งแต่22 กันยา
ครับ
แล้วพอจะจบมันก็โดน
โดนอีกอืม
มันเลยล้ากันแล้วก็ตอนนี้เรื่องการสำรวจเราก็จะเร่งครับ
ครับ
หลังจากนี้พอเราฟื้นฟูเสร็จเราจะเร่งเรื่องการสำรวจฟื้นฟูเยียวยา
ครับ
แล้วทางจังหวัดเองกับทางองค์การบริหารจังหวัดนะครับได้ร่วมกันที่จะจัด ก็เรียกว่า วันพฤหัสนี้จะมีวันรวมน้ำใจ
อ้อ
นะครับ รวมน้ำใจเพื่อที่จะให้มีคนแจ้งความจำนงจะบริจาคเงินบริจาคนู่นนี่นั่นเยอะเลยเราก็เลยนัดกันวันพฤหัสเย็นนะครับก็จะเป็นวันรวมน้ำใจ
ครับครับ อ๋อ ครับครับ
คนทั้งประเทศนะครับที่จะช่วยชาวเชียงใหม่ก็เพื่อที่จะเป็นอีกกองทุนหนึ่ง
ได้ครับ
นะครับที่จะให้เปิดความคล่องตัวในการช่วยเหลือเยียวยาพี่น้องประชาชนครับ